เอ้ย
ให้เล็งเลยให้เล็งเลยเอา โอ้ แต่ต้องรัดนะ
ไหน เข้าปะอ๋อเข้าโอเค มา มาเดี๋ยวโอเค ต่อไปค่ะ โอ้ไม่เข้าเรียบร้อยตกรอบผู้อาวุโสนะ ผู้อาวุโส
เฮ้ย
ไหน โอ๊ย ไม่เข้า ไม่เข้า ค่ะ
ตกรอบ ไปด้วยเหรอ
มา มา โอเคเข้ารอบ อ่ะตอบ ล้าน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  ฮึบ ฮึบโอเค เข้ารอบ อึ๊บ อึ๊บ ไม่เป็นไรนะตกรอบ มาจิฟฟี่จิฟฟี่อ่ะ
ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อน
อ่ะค้าง
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ฮึบเออเข้ารอบไป ไม่ได้นะ ไปฮึบ เขาบอกเล็งก่อนได้ เออ ฮึบ ตกรอบ